ครับผม ต่อนกเขาชวาหลังตึกครับ กำลังออดกันอยู่ครับ ไต่แล้ว ไต่แล้ว ใกล้แล้ว ใส่ต้นกล้วยครับ หลังต้นสีดานครับ โอ้ เว้ากันอยู่ดินพี้ คู่หนึ่ง โอ้ บินขึ้นไป อ๋อ ตัวนี้ไต่อยู่ ว่าสิเอาแพ็คคู่เหมือนกันตัวนี้ ใกล้แล้วครับ ย่างใกล้แล้ว เต้นซะแม่ ไต่ง่อมๆ อยู่ครับ อยู่ บ่ แนมบ่เห็นดอก เห็นแต่ว่าตาเห็น ออดอยู่ครับนกต่อ ครับ อยู่ไกล ซูมครับ เอา โดด โดด เรียบร้อย เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กินพับๆ แล้ว จัดแต้มที่ 7 ครับ นกฝึก อีกตัวหนึ่ง สามตัวอยู่นี่ บินขึ้นไป แต่ว่าตัวนี่อีกตัวหนึ่ง เอ๊บ โอ้ย นี่ครับ จับอยู่ใกล้ๆ มันนอนอยู่อุ้มนี่มันได้ เอาตัวนี้ก่อน ยังใส่อีกครับ แล้ว จัดแล้ว ติดปลายค้อนนะครับ